สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนบ้านดอกไม้อุตรดิตถ์นะคะ ค่ะก็ทุกๆทริปนะคะ ก็เช่นเคยเราก็จะมีคุณนายตื่นสายมีดอกไม้ที่สวนสวยๆมาอวดเพื่อนๆกันนะคะ วันนี้พามาชมไม้เมล็ดนะคะ จากต้นแม่นะคะก็จะได้ลูกออกมาสามสีแบบนี้นะคะ ดอกแรกคือต้นแม่ ต้นแม่นี่ก็คือไม้เมล็ดด้วยนะคะ เก็บไว้ที่สวนได้จากการงอกข้างๆแปลงนะคะ ได้ต้นลูกมาสามสีนะคะ ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่นะคะ จะเห็นได้ว่าทรงเขาก็ยังคงต้นแม่ไว้นะคะ แต่ว่าเฉดสีก็จะแตกต่างกันไปนะคะ สวยมากนะคะ เขาก็จะเป็นทรงทิวลิปแบบนี้นะคะ สีสันสวยสดใสเลยทีเดียวนะคะ คุณนายตื่นสายสีทูโทนนะคะ ไม้เมล็ดที่สวนนะคะ ใครอยากได้ทูโทนสวยๆทักมาได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ปลูกลงแปลงนะคะ เยอะๆนะคะ ลองสังเกตนะคะ ที่ไม้เมล็ดที่งอกดูนะคะ บางครั้งก็จะได้สีสวยๆแบบนี้ สีไหนสวยเราก็เก็บขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะคะ ที่สวนก็จะมีน้องผึ้งมาผสมเกสรให้ทุกวันนะคะ ทางเดินนี่ก็จะมีเมล็ดเขาร่วงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เราก็ดูสีสวยๆก็เก็บไว้นะคะ ทำพันธุ์ขยายต่อนะคะ ใครที่สนใจกิ่งพันธุ์นะคะ ตอนนี้ที่สวนมีสีทูโทนพร้อมตัดถึงหกสิบสีเลยทีเดียวนะคะ มัดแยกสีให้ชัดเจนนะคะ อ่า กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าส่งเคอรี่เหมาเหมาหกสิบบาทเลย ชุดเล็กก็ได้นะคะ ชุดเล็กครึ่งกิโลนะคะ ได้ประมาณ สิบสอง สิบสาม สี มัดแยกสีให้ด้วย เก้าสิบเก้าบาท ฟรีส่งนะคะ นี่มีสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้สีเขากำลังบานเลยนะคะ ตอนเช้านี่ เอาสีลูกไม้หรือไม้เมล็ดแบบนี้มาให้ชมกัน ทักกันเข้ามาได้นะคะ ท่านไหนที่สนใจกิ่งพันธุ์นะคะ หรือเข้าไปดูข้อมูลที่เพจ สวนบ้านดอกไม้ จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้ หรือโทร ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสามสาม หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง จ้า นะคะ ดูสีสวยๆแบบนี้กันไปเลย วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ